กดไลค์
อันตรายมากๆ ใช่ค่ะ
กดแชร์ให้เข้ามาดูเยอะๆเลยนะครับ เนี่ย ท่านอนเนี่ย
ท่านอนเส้นใหญ่ร้ายกาจมากเลย
นะครับ
หลายบ่มีข้าวปุ้นตำไส้บ่
นอนแบบ เพราะว่าลูกหมาแม่นี้นอน แต่ละตัวนอนไม่
ยังว่าตำรวมมิตรทะเล
ให้ดูนะครับ
เอาไปซั่วไหม
ทะเลก็บ่มี
เส้นใหญ่นี่สบายจริงๆนะครับ เย็น
อ๋อ ก็เลยลืม ก็เลยตำแต่บักหุ่งซื่อๆบ่นี่
เออ เดี๋ยวไปซั่วไหม เอาไปซั่วไหม
เอาลวกเส้นซะ บ่ข้าวปุ้นก็ได้ เอาลวกเส้น
ครับ สวัสดีครับ
เอาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสใส่กระเทียมเจียว
ปิยนุชนะครับ
มาเด้อค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ
เส้นใหญ่
เดี๋ยวสิซั่วไหม เพิ่นให้รับตำรวมมิตร สงสัยเพิ่นพ่อค้าเพิ่นอัน หลายเมนู เออ เพิ่นน่ะเมนูหลาย บุ้ย
ตอนนี้ก็ให้
ท่านอนเส้นใหญ่ไหม คือโพด คือโพดเถอะพุทธา
เดี๋ยวท่านอนแบบนี้อย่าเพิ่งปลุกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอยู่นะครับ
โอ้ เพิ่นสบายใจ
แต่ว่าต้องเพิ่งถึง 13 นาทีเองนะครับ
เส้นใหญ่บักหลาคือนอนสั่น
ยังไงก็แชร์ให้ FC ทุกท่านเข้ามาดู เข้ามาดู เข้ามาชมท่านอนของน้องเส้นใหญ่นะครับ
อ้าว
เส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บครับ
เศร้าแล้วมีปัญหาอะไร เขาเศร้า เขาอยู่ เขาให้ดูสวยมากขึ้น ก็ปล่อย
ขอบคุณมากนะครับ
ก็ปล่อยเขาเถอะ คนเขาเข้าออก
ครับสวัสดีครับคุณ
เดี๋ยวเขารู้เอง
ขอบคุณมากนะครับ
เศร้าแล้ว
ครับ สวัสดีครับคุณกมลพร
อ๋อ เพิ่นอยากให้เป็นแนวทางเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
ไม่อยากให้ใครโผล่เลย
ปิยนุช อ๋อ เห็นหรือยังครับ นอนสบายเลย <laughs> ฮ่าฮ่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คุณลำไย
เส้นใหญ่เด้อนี่
ก้อนสังกะสีนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับหัวใจบวก แล้วก็คุณยุ
เส้นใหญ่ไม่เคยโดนผูก
นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับหัวใจ
เมื่อคืนหนูนาว่าจะไลฟ์สดให้ดูเส้นใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่า
ด้วย
แต่ว่าเส้นใหญ่อัน
มาด้วย
งอแงมากเลยนะ
เส้นไอ้ก๋วยจั๊บนี่นอน สงสัยจะนอนอยู่ไอ้
ข้างบ้าน
บ้านพักนู่นปะ มันมาเลยบ่
มันมาแล้ว อยู่นอนอยู่เฮียนเหลืองหั่นละ บ่ ร้านเหลืองหั่นละ เออ
อ๋อ สงสัยไปนอนอยู่ที่ร้านแม่นะครับ
มาแล้ว มาแล้ว พี่ไปเอาเส้นใหญ่เห็นแล้ว
มันค่อยอันนั้น
ก๋วยจั๊บ โอ้ย ท่านอนนั่ง
ครับ สวัสดีครับ คุณยุไรวันนะครับ
แค่ 2 สลึง
ขอบคุณมากนะครับสำหรับหัวใจ
นี่ค่ะ
ดับเบิลหัวใจ
รักเลย นะครับ รักเธอ สวัสดีค่ะ น้องเส้นใหญ่นะ น้องหมาเอสชิดนะ เฮียนี่ฝากกรุณาไว้นะ
ดูเลย
ถ่ายให้พ่อชิดดูเลยว่ะ
อ๋อ พ่อชิดก็คงไม่ดูนะครับ ก็จะหลายงานก็ดู เดี๋ยวไลฟ์สด เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวนี่ ก็นู่นนู่นนั่นนี่นี่ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ครับ สวัสดีครับ คุณ
น้องลายเสือเส้นใหญ่
นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับหัวใจนะครับ
โอ้โห ดูท่านอน
สวัสดีครับ คุณแม่จันยายที่
เมื่อคืนร้อง เมื่อคืนร้องไห้
เส้นใหญ่เป็นน้อง
ได้ ได้ สี่คนก็ได้
คะ
เมื่อคืนร้องไห้ไม่ได้นอน
ก็น่าจะพี่ชิดนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ท่านอนเส้นใหญ่
ช่างดำ
คุณ ครับผม
ขอแฮงได้บัดนี้
ขอแฮงอีหยังครับ
ยก
โอ้ บ่ยากครับ สำหรับผมนะ มีให้เสมอครับ
ยกให้มันมาจดกันเลย เพราะว่าเพื่อเขาสิตั้งที่นอนข้างหน้า
ฝนสิสาดเข้าบ้านเด้
เอา
เฮ็ดทางลิ้นบ่ เฮ็ดทางลิ้น
ตัวนี้เขาก็ปิดนี่คือเก่าล่ะ
เออ เขาสิเฮ็ดป่องยางไว้บ่
ฮะ ครับ สวัสดีครับ
ต้องเฮ็ดรางน้ำเนาะ
WSD ขอบคุณมากครับสำหรับหัวใจครับ
ว่างของเบตเตอร์เล็ตมัน
เดี๋ยวตอนนี้ก็ดูน้องเส้นใหญ่
เสียยับเขาหลายปานใด
ข้างหลัง
ท่านอน
จะเฮ็ดหม่องตั้ง
ก่อนนะครับ สวัสดีครับ คุณดัดจะ
งานนี้
วันเชื้อถือข้อ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสำหรับโบกมือทักทายนะครับ โบกมือทักทายเส้นใหญ่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่โบกมือทักทายผมใช่ไหมครับ
เป็นยังไง สำหรับคุณมาดูเส้นใหญ่อยู่บ้านนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง ปิดไลฟ์ก่อน เห็นเส้นใหญ่นอนแล้วเป็นยังไง
โอ้ มันเวิร์กครับ มันเวิร์ก แต่เขาก็นอนแบบท่านี่ละ
เขาสำบายใจ เขา
เพราะว่ามันฮ้อน สบายใจครับ
เขาไว้ใจแล้ว
เออ
เอา บ่มีผู้ใดกินตำบักหุ่งนำบ่นี่ แซ่บๆ นี่พี่หนู
เพิ่นสบายใจ เดี๋ยวแป๊บนึง
ตำบักหุ่งตำแซ่บๆ นี่
ติดตามช่องช่างดำนี่เด้อค่ะเด้อ ช่องช่างดำสตอรี่เด้อจ้า
ช่างดำสตอรี่ต้องมาเกาะติดข้าวมันไก่เด้อ
อันนี้ลูกชายศิษย์แปรค่ะ ลูกชายแม่อันฮันนี่ค่ะ ลูกชายศิษย์ปากแปร สลีปปี้อย่างสบายเลยเส้นใหญ่ คุณวีรวุฒิสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สบาย หลับสบายว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย คักค่ะเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านอนเปิดเผยมากว่าซั่น คุณวงคายนะคะ
ครับ
ปิดไลฟ์ที่เส้นใหญ่นะคะ
ที่เข้ามาในช่อง
คุณรักเธอ ขอบคุณค่ะ คุณแอดชนดาว สวัสดีค่ะ
มีโฆษณาไหมครับ
ขอบคุณเด้อ ปิด